สวัสดีครับผม ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอวานรนิวาสนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ เกาะติดสถานการณ์ การเคลื่อนย้ายองค์ปู่ปาริจิตของทีมงานลุงพลป้าแตนนะครับผม ถึงวานรนิวาสแล้วนะครับ อีกไม่กี่อึดใจนะครับ อีกไม่กี่อึดใจ ก็จะถึงบ้าน จำปาดงเหนือตำบลกุดเรือคำนะครับผมโอ้ขอบคุณ FC นะครับ ยังเหนียวแน่นนะครับ ยังเหนียวแน่นเมื่อกี้เอ็มลงคลิปไป คนดูเป็นหมื่นแล้วนะครับ ลงคลิปไปไม่กี่นาทีนะครับ คนดูเป็นหมื่นแล้วยังเกาะติดนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ฝากดูช่องของ ช่องอื่นๆด้วยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องนะครับ นี่นะครับเรามุ่งหน้า ถึงอำเภอวานรนิวาสแล้วนะครับล่าสุดนะครับนี่นะครับ ไฟแจ้งๆนี่ครับ อำเภอวานรแล้วครับ ถนนซีเลนมาเนี่ย วานอนไปหา กุดเรือคำกุดเรือคำไปหาจำปาดงนะครับผมไม่ไกลกันนะครับ ไม่ไกลกันเนาะอีกไม่กี่อึดใจแล้วนะครับ ภารกิจเราจะสำเร็จแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ จาก VFC นะครับผม ตอนนี้พวกเราก็ยังไม่ทานข้าวกันเลยนะครับ แต่ละคน ลองเจริญโอ้ขี้ไก่ลั่นหมูกระทะ หิวข้าวแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่เป็นไรนะครับ เราสู้นะครับ เราสู้เราสู้ สู้ไปด้วยกันนะครับ กินก็กินพร้อมกัน อัปเดตล่าสุด ที่ หน้าไซต์งานนะครับ หน้าไซต์งาน นี่ครับอำเภอวานอนแล้วนะครับ ถึงหน้าโรงพยาบาลนะครับ วานรนิวาส เมื่อกี้นะครับ โอ้ เมื่อกี้เห็นภาพสุดประทับใจนะครับ เอ็มจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับ ภาพสุดประทับใจนะครับ ภาพสุดประทับใจ ระหว่างเดินทางนะ ผ่านหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ก่อนออกมาจากพังโคนนะครับ ก่อนถึงอำเภอวานรนิวาสนะครับ มีผู้หลัก ผู้ใหญ่นะ ผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านนะครับ10 กว่าคนนะครับ ยืนนั่งนะครับ นั่งเอาเก้าอี้มานั่งเรียงแถวแล้วก็พนมมือนะครับ ระหว่างขบวน องค์ปู่ปาริจิตวิ่งผ่านนะครับ องค์ปู่ปาริจิตวิ่งผ่าน แสดงถึง พลังศรัทธานะครับ ของสายยานพญานาคนะครับ ของคนในพื้นที่นะครับ สุดยอดมากเลย แต่เอ็มไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ถ่ายไม่ทันเพราะรถวิ่งเร็วนะครับ ก็เลยเอามาเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วกัน เป็นเรื่องดีๆนะครับ เป็นเรื่องดีๆของทีมงาน ลุงพลป้าแตนนะครับ ใครได้เห็นภาพที่เอ็มเห็นเนี่ยโอ้ซึ้งมาก น้ำตาซึมเลยนะครับ น้ำตาซึมเลย น้ำตาไหลเลย เป็นภาพที่เราไม่คาดคิดนะครับ ไม่คาดคิดว่าจะรอเนาะจะมีคนรอนะ เพราะว่า ตอนนี้จะ4 ทุ่มแล้วนะครับ จุดที่วิ่งผ่านเมื่อกี้น่ะ ประมาณ3 ทุ่มครึ่งนะครับ มีผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านจำชื่อบ้านไม่ได้เนาะ จำชื่อบ้านไม่ได้นั่งเรียงแถวเลยนะครับข้างถนน นั่งเรียงแถวข้างถนนแล้วก็พนมมือไหว้ตลอด ขบวนนะครับ ตลอดขบวนการเคลื่อนย้ายองค์ปู่ปาริจิตนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเนาะ เรื่องราวดีๆนะครับ ดูไปน้ำตาไหลเลยนะครับ เมื่อกี้นี่ เอ็มก็ ยกมือไหว้นะครับ เพราะว่าแม่เขาก็ยกมือไหว้เราเราก็ยกมือไหว้ตอบเนาะเพราะว่าเราอยู่ในขบวนนะครับผม สุดจริงครับวันนี้สุดจริงนะครับ ทีมงานทุกๆคนนะครับ สุดยอดมากเลย ขอปรบมือให้นะครับ สู้ไม่ถอยเลยนะครับ ทุกท่าน สุดยอดจริง ๆ นะครับ เห็นแล้วน้ำตาไหลเลยนะครับ นี่อัปเดตล่าสุดเนาะถึงปตทแล้วนะครับ วานรนิวาส เราก็จะมุ่งหน้าไปสู่แยก บ้านหนองแวงนะครับ จอด มีการจอดเจอสายไฟหรือเปล่านะครับ หรือว่าแวะเซเว่นนะครับผม ครับ FC ก็มารอดูนะครับผม มันก็จะมืดๆเนาะช่วงนี้ นะครับอัปเดตล่าสุดโอ้พี่อนุวัฒน์จวดมากครับวิ่งไม่ทันเลยนะครับผม นี่นะครับ ส่วนหางนะครับตรงนี้ เป็นยังไงสบายดี โกโกไลท์นะครับฮะ <laughs> โกโกไลท์ นี่ครับอัปเดตล่าสุดนะครับ ฮะ ว่าไงครับบ่าวนุ
จอดอยู่ทางใดไปรู้หาก่อน
ฮะ
รู้หาว่าจอดอยู่ไส
ข้างหลัง ปิดหลังเนี่ย
โอ้ยมันจะเห็น จะไปขึ้นน้ำจะโดนอะไรกันทากมาต่อเทื่อเว้ย
เอาทางมาบ่
เออคอยลุงแต่ผูกก่อนเขาของโคนผมจะจอด
มารถคันไหน
มากับพี่กัปตันบางทีนอนก็นอนมาได้ไปแต่ลำโพง
ไอ้ขึ้นตัว
โอ้เมื่อยเลยวูบไปสองสามเทื่อละ
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
ลมตีหนาวนะไหม
จอดพักรถบ่เนี่ย
ไปกินน้ำ ขบวนเราก็ ถึงวานรนิวาสแล้วนะครับก็เหลืออีกประมาณ
จากโล
30 กิโล
จากบ้านแว้งไป20 โล
ประมาณ13
17
18 โล
17 เพราะว่าเขาไปร่วมยี่เนาะเขาไปหาบ้าน
ก็ประมาณ30 กิโล
วังเยี่ยม
ตามที่ย่างเอามุ้งผีจะ
ลุงลงรถอยู่บ่ ลุงลงบ่คือมีแต่ป่า
ข้างหน้า ล่าสุดนะครับผม
โอ้ขบวนยาวมาก
นี่นะครับขบวนเรารถคันแรกนะครับผมที่
โอ้บางหันขี่ผ่านผู้เฒ่ายกมือไหว้เนาะเป็นแถวเลย
อยู่บ้านนั่นนะเห็นอยู่
โอ้สุดยอดเลย
อันนี้ครับ พญานาคครับผม พญานาคครับไปจำปาดง ครับผม ขบวนเราก็ยาวประมาณ300 เมตรนะครับ ง่ายไปง่ายมาแต่กกอกนะครับพญานาค